สวัสดีครับ วันนี้นะครับมี ข้อมูลข่าวสารนะครับมาจากเว็บไซต์ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าเรียกว่าแบงค์ชาตินั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะผู้เขียนบทความนี้จากแบงค์ชาตินะชื่อคุณวิมลรัตน์ ปิยสถาพรพงศ์นะครับ เขาเขียนบทความที่ชื่อว่านะครับ คนไทยที่มีหนี้บัตรเครดิต ได้อะไรจากมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่2ของแบงค์ชาติ นะครับมาตรการช่วยเหลือเกี่ยวกับหนี้บัตรเครดิตของแบงค์ชาติมาตรการแรกที่เปิดออกมาคือ ชำระขั้นต่ำ จาก 10% หรือ 5% นะครับแล้วก็นะครับผมดูนิดนึงนะ จากเดิมเนี่ยต้องจ่ายขั้นต่ำ 10% นะครับ ไม่ต้องจ่ายละจ่ายขั้นต่ำเพียงแค่ 5% ตั้งแต่ประกาศรู้สึกจะเมษาปีนี้นะฮะ63จนถึงปลายปี64เลยนะ 5% พอปี65ขยับขึ้นมาเป็น 8% เหมือนเดิม แล้วปี66ก็เป็น 10% ตามปกติไป นะครับคือปรับขั้นต่ำนะครับปรับขั้นต่ำจาก 10% เป็น 5% นะทีนี้ไปดูกันบ้างว่า หลังจากนี้นะฮะมาตรการ ระยะที่2เนี่ย แบงก์ชาติเขามี มาตรการอะไรมาช่วยเหลือนะครับคนที่ถือบัตรเครดิตกันบ้างนะผมจะขออนุญาตอ่านเลยนะฮะเพราะว่าบทความนี้เขาเป็น คุณนะฮะคุณ วิมลรัตน์เป็นผู้เขียนนะฮะก็ขออนุญาตอ่านละกันนะครับ จะได้เอาของเขามาแล้วก็อ่านเขาให้เต็มๆเลยดีกว่านะครับแต่อาจจะ เสริมแทรกความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เริ่มกันเลยนะฮะ บทความเขียนไว้ว่าอย่างนี้นะฮะ ก่อนจะเข้าสู่หัวข้อของบทความนี้ ขอปูพื้นเกี่ยวกับหนี้บัตรเครดิตสักนิด คนทั่วไปอาจจะคิดว่าคนติดหนี้บัตรเครดิตนั้นเป็นเพราะความฟุ้งเฟ้อบ้างหรือการขาดวินัยของผู้ใช้บัตรบ้างจริงทุกคนจะคิดแบบนั้น คิดผิดถูกแค่ไหนไม่อยากให้ด่วนสรุป แต่อยากชวนคิด อีกมุมหนึ่งว่าบัตรเครดิตนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาเพื่อใช้ ซื้อสินค้าแทนเงินสด โดยเมื่อถึงกำหนดชำระควรจ่ายแบบเต็มจำนวน มิฉะนั้นจะต้องเสียดอกเบี้ยค่อนข้างสูง บัตรเครดิตจึงเหมาะกับลูกค้าที่ สามารถจ่ายชำระค่าสินค้าและบริการได้ 100% เมื่อถูกผู้ให้บริการทางการเงินเรียกเก็บตามรอบบิล แต่อย่างไรก็ดีนะฮะการไม่มีเงินออม และไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมคือความจริงของชีวิตนะ ความจริงของชีวิตของคนจำนวนไม่น้อย บางครั้งเมื่อเกิดเหตุจำเป็นเช่น คนในครอบครัวเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลหรือยานพาหนะ รถยนต์รถจักรยานยนต์เสีย ต้องซ่อมแซมนะครับหรือแม้แต่ช่วงที่จบปริญญาตรีใหม่ๆเริ่มทำงานเงินเดือน 12,000 ถึง 15,000 วันทำงานวันแรกก็ต้องมีข้าวของเครื่องใช้ จนถึงเสื้อผ้าหน้าผมล้วนแต่เป็นสิ่งจำเป็นทั้งสิ้นอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่า เด็กเพิ่งจบใหม่มันจะทำบัตรเครดิตได้ไงวะ <laughs> แล้ว มันจำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าหน้าผมจริงเดี๋ยวมันจะทำบัตรเครดิตได้ยังไงนึกไม่ออก นะ ก็เอาเป็นว่าอ่านเข้ามาก็ ขัดนิดนึงแล้วกันนะครับเขาบอกว่าล้วนแต่เป็นสิ่งจำเป็นทั้งสิ้น และจะทำเช่นใดในเมื่อไม่มีเงินทุนตั้งต้นที่เพียงพอก็ต้องพึ่งบัตรเครดิตสิจ๊ะเขาเขียนอย่างนี้นะ รูดปื๊ดรูดปื๊ด แล้วพอเงินเดือนออกก็คิดว่าจะนำไปจ่ายชำระที่รูดไว้ได้ แต่เอาเข้าจริงก็อาจจะไม่สามารถจ่ายได้เต็มจำนวน เพราะต้องเก็บเงินสดไว้ส่วนหนึ่งเพื่อค่ารถค่าอาหารค่าใช้จ่ายประจำอื่นๆนะ มาถึงตรงนี้ขอสอดแทรกนิดนึงใครที่จ่ายรูดบัตรเครดิตแล้วจ่ายไม่เต็มจำนวนก็โดนค่าดอกเบี้ย2เด้งเลยนะฮะ <laughs> นะเราไปหาข้อมูลดูแล้วกันว่าโดน2เด้งยังไง2เด้ง3เด้งนี่แหละนะครับไปเราหาข้อมูลดูกันโดนยังไงนะครับ ผู้เขียนบอกว่าจึงเป็นที่มาของการผ่อนชำระบัตรเครดิต ผ่อนไปผ่อนมาก็เข้าสู่วงจรผ่อนขั้นต่ำ 10% บ้าง 5% บ้าง เจ้ากรรมจ่ายเท่าไหร่หนี้ก็ไม่หมดเสียทีและนี่คือปัญหาของลูกหนี้บัตรเครดิตที่ผ่อนชำระหรือที่เรียกกันว่า revolver นะคือหมุนไปเรื่อยๆนะหลายล้านคนที่ติดหนี้บัตรเครดิตมากกว่า10ล้านใบ และพวกเขาก็เริ่มอยากจะปลดหนี้ดอกเบี้ยแพง นะครับ วิกฤตโควิดครั้งนี้นะฮะ มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหยุดชะงัก รายได้ของครัวเรือนและธุรกิจปรับลดลงอย่างมาก ทำให้ชีวิตคนมีหนี้บัตรเครดิตยากลำบากมากขึ้น ผู้ให้บริการทางการเงินใจดีมีมาตรการช่วยเหลือโดยในระยะที่ 1 เน้นการจ่ายชำระขั้นต่ำรายเดือนลดลงจาก 10% หรือ 5% เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง ช่วยให้ลูกหนี้บัตรมีเงินสดเก็บไว้ใช้ในยางชีพในประจำใน ด้านอื่นๆในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคือสรุปคือระยะที่1เนี่ย นะออกมาตรการช่วยเพียงแค่นะครับ จ่ายขั้นต่ำจาก 10% หรือ 5% เท่านั้น นะครับ นะต่อมานะครับมีเสียงสะท้อนมาว่า อัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตยังอยู่ในระดับสูงหากเป็นไปได้น่าจะมีทางเลือกที่หลากหลาย ที่ช่วยเสริมสภาพคล่องระยะสั้นและช่วยเห็นแสงสว่างที่จะปลดหนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะลูกหนี้บัตรจำนวนไม่น้อยได้เพียรพยายามผ่อนจ่ายและมีวินัยมาโดยตลอด ซึ่งก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ไปไม่ไหว และต้องกลายเป็นหนี้เสีย ซึ่งถึงคราวจำเป็นแล้วที่จะต้องช่วยหาทางออกให้กับเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เราคนไทยด้วยกันจะทิ้งกันได้อย่างไรความเห็นและข้อเสนอแนะเหล่านี้ได้นำมาสู่มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่2มาแล้วนะครับมาแล้ว มีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟัง แบงค์ชาตินะฮะแล้วก็คนไทยเนี่ยมีหนี้บัตรไม่ใช่แบงค์ชาติสิ ผมพูดผิดคือเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยนะครับมีหนี้บัตรได้อะไรจากมาตรการช่วยเหลือของแบงค์ชาติระยะที่2นี้บ้างนะครับ อยากขอให้พวกเราเหล่าลูกหนี้สละเวลาสักเล็กน้อยศึกษาข้อมูลดังต่อไปนี้ เพื่อทางเลือกที่ใช่สำหรับตัวเองนะครับผมอธิบายให้ฟัง นะ โอเคเขาบอกว่าลูกหนี้บัตรเครดิตได้อะไรจากมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่2บ้างนะครับ เขาแบ่งเป็นหนี้2อย่างนะ ฝั่งที่เป็นหนี้ปกติยังไม่เป็นหนี้เสียนะครับ นะครับ ฝั่งที่เป็นหนี้ปกตินะ <coughs> คืออะไร บัตรเครดิตนะครับ จ่ายขั้นต่ำเมื่อกี้บอกไปแล้วนะจาก 10% เหลือ 5% นะครับแล้วก็ขยับเป็น 8% ขยับเป็น 10% นะ 5% จนถึงปี 64 8% ปี 65 10% เป็นปกติคือปี 66 นะครับ ทีนี้เขาก็ปรับลดดอกเบี้ยลงนะครับจาก 18% เหลือ 16% ลดลง 2% นะครับเขาบอกมีผลตั้งแต่วันที่1สิงหาคม 2563 นะครับ ก็คือเดือนหน้านี้นะที่ผมอัดคลิปวันนี้ก็เดือนกรกฎานะครับ คือลดดอกเบี้ยลง 18 หรือ 16 นะครับแล้วก็ลูกหนี้ที่ยังจ่ายปกตินะครับก็บอกว่า ผู้ให้บริการทางการเงินอาจให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเพื่อจูงใจให้ลูกหนี้จ่ายชำระหนี้ต่อเนื่องแต่ก็ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นนะไม่เห็นมีอะไรต่อเนื่องเลยที่จะเพิ่มที่จะช่วยคือพูดง่ายให้โบนัสคนที่จ่ายดีไม่มีเลยนะยังไม่เห็นนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบนะจากสถานการณ์โควิดเนี่ยอย่างนี้นะมีทั้งหมด ไม่ใช่มีทั้งหมดสิมีเงื่อนไขอย่างนี้เขาบอกว่า ลูกหนี้แจ้งความประสงค์นะครับที่จะ ขอรับความช่วยเหลือตรงนี้นะครับคือ1เปลี่ยนเป็นสินเชื่อระยะยาวนะเปลี่ยนหนี้บัตรเครดิตเป็นสินเชื่อระยะยาว นะครับ เปลี่ยนแปลงเป็นเงินกู้นะครับอัตราดอกเบี้ยจะทำให้เหลือแค่ 12% คือจาก 18% เหลือ 12% นะแล้วผ่อนกันยาวๆ48งวดหรือ4ปี ถ้าคุณทำวิธีการนี้จะไม่เสียประวัติในเครดิตบูโรนะครับคือแปลงหนี้ไปเลยนะผ่อนกันไปเลยยาวๆนะ48งวดไม่เสียประวัติในเครดิตบูโรนะครับ 3. ใช้วงเงินที่เหลือได้ตามความสามารถในการชำระหนี้นะครับคือ นะ สมมุติว่านะครับคุณมีวงเงินบัตรเครดิต 50,000 บาท นะครับแล้วคุณภาระหนี้คุณอยู่แค่ 36,000 คือใช้ไม่เต็มวงเงินเอาเลขกลมๆแล้วกัน เป็นหนี้บัตรมีวงเงินบัตร 50,000 และใช้จ่ายอยู่แค่ 30,000 คือมีภาระหนี้อยู่แค่ 30,000 นะไอ้ 30,000 เนี้ยคุณแปลงไปเป็น เงินกู้เลยนะ48 เดือน ดอกเบี้ย 12% แปลงไปเลยนะเอาไปคำนวณดูว่าจะต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่ นะ วงเงิน 50,000 เอาไปแปลงเป็นเงินกู้ 30,000 ยังเหลือวงเงินที่ใช้ได้อีก 20,000 ก็คือบัตรเครดิตคุณก็จะโดนลดวงเงินเหลือแค่ 20,000 นะครับอีก 30,000 ต้องจ่ายเป็นงวดๆไปนะครับนี่คือมาตรการช่วยเหลือในกรณีที่คนยังไม่เป็นหนี้เสียนะ แปลงหนี้มาเลยนะไม่ติดประวัติอะไรทั้งสิ้นยังเป็นลูกหนี้ดีเป็นปกติเหมือนเดิมดอกเบี้ยจาก 18% เหลือ 12% อันนี้ดีมากนะส่วนที่2เนี่ยถ้าใครที่เป็นหนี้เสียไปแล้วเนี่ย ไปเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้เอา นะครับไปเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้เอาแล้วก็ เข้าไม่ได้ไปอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งแล้วนะไปดูที่คลินิกแก้หนี้เอานะเงื่อนไขตรงนั้นอยู่ที่คลินิกแก้หนี้นะ นะครับ นี่ผมอ่านสรุปให้ฟังแล้วนะนี่คือ มาตรการระยะที่2ที่แบงก์ชาติออกมาเพื่อช่วยเรา นะครับทีนี้เขาบอกว่าข้อควรรู้เพิ่มเติมที่สำคัญ 1. การแปลงหนี้บัตรมาเป็น term loan คือเงินกู้เนี่ย ไม่ได้ทำให้ติดประวัติเสียในเครดิตบูโรนะ ตอบข้อแรกก่อนข้อที่2ลูกหนี้ยังคงมีวงเงินบัตรเครดิตไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้แต่วงเงินบัตรจะลดเหลือเท่ากับวงเงินเดิมหักด้วยยอดหนี้ที่เปลี่ยนเป็น term loan ก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ นะ วงเงินบัตร 50,000 เป็นหนี้อยู่ 30,000 ก็แปลงเป็น 30,000 เป็นหนี้เงินกู้ผ่อน48งวดดอกเบี้ย 12% ไป นะวงเงินบัตรก็ยังใช้ได้เหลือแค่ 20,000 นะครับ อันนี้เข้าใจนะฮะ ถึงไหนละนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าสำหรับกรณีนะฮะที่วงเงินบัตรเดิมเต็ม ผู้ให้บริการทางการเงินอาจจะพิจารณาวงเงินแก่ลูกหนี้ ในจำนวนที่ไม่มากนักเช่น 5,000 ถึง 10,000 เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าสำหรับชีวิตใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเหตุฉุกเฉินเป็นการตอบแทนในยามยากลำบาก ก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่ผู้ให้บริการพอจะทำได้ นะก็คือให้วงเงิน top up เพิ่มเข้าไปอีก 20% ประมาณ 20% นะครับคือพูดง่ายคุณมีวงเงินบัตรเครดิตเต็มวงเงิน 50,000 นะแปลงเป็นเงินกู้ไปเลย 50,000 ทั้งก้อน นะครับผ่อน4ปีดอกเบี้ย 12% นะและหวังว่าธนาคารจะเพิ่มวงเงินบัตรเครดิตที่คุณอีก 20% เป็น 10,000 ถ้าเกิดสรุปง่ายๆคือจากเดิมเนี่ยวงเงิน 50,000 นะครับก็ เอาไปแปลงเงินกู้ซะเต็มๆเลยนะแล้วก็บัตร เครดิตเพิ่มวงเงินให้อีก 20% อันนี้บอกเลยว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากน่าจะยากนะไม่น่าจะทำให้หรอกแต่แปลงเงินกู้ให้ทำให้แต่เพิ่มวงเงินบัตรให้ไม่น่าจะทำให้นะครับ ข้อควรรู้เพิ่มเติมที่3บอกว่ามาตรการระยะที่2เนี่ยนะครับได้เสนอแผนการผ่อนชำระ term loan ไว้ที่48งวดหรือ4ปี ดอกเบี้ย 12% เพื่อให้ลูกหนี้ได้มีหลักยึดหลักคิดในการเลือกใช้สิทธิ์ อย่างไรก็ดีกรณีที่ลูกหนี้ต้องการผ่อนชำระในระยะที่สั้นกว่านั้นเช่นผ่อน 24 งวดหรือ 30 งวดก็สามารถเจรจากับผู้ให้บริการได้ เพื่อลดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำกว่า 12% ได้หรือในทางกลับกันหากต้องการจะผ่อนยาวเช่น 60 เดือนเพื่อให้ค่างวดในแต่ละเดือนลดลงก็ทำได้เช่นกันโดยดอกเบี้ยก็ไม่เกิน 12% เหมือนกัน มันจะให้หรือเปล่าล่ะไม่รู้เหมือนกันนะ แต่สรุปก็คือถ้าเกิดเข้ามาตรการนี้ไม่ติดประวัติในบูโรนะครับ ทั้งนี้พวกเราอาจสงสัยว่าถ้าเปลี่ยนหนี้บัตรมาเป็นเงินกู้แล้วภาระโดยรวมจะเป็นอย่างไรดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่และที่สำคัญคือในแต่ละเดือนต้องจ่ายมากกว่าจ่ายขั้นต่ำ 5% หรือไม่นะครับ ผมอ่านให้ฟัง นะเขาจะมีภาพประกอบแต่ว่าเพื่อนๆคงไม่เห็นภาพประกอบหรอก นะเขาบอกว่านะครับข้อ1สมมุติว่าพวกเรามีหนี้บัตรเครดิตคงค้างอยู่ 100,000 บาทปกติเนี่ยจ่ายขั้นต่ำงวดละ 5% สมมุตินะจ่ายขั้นต่ำ 5% 100,000 บาทก็คือจ่ายเดือนละ 5,000 นะครับแต่ถ้าแปลงเป็นเงินกู้นะ 100,000 บาทแปลงเป็นเงินกู้เนี่ยผ่อน 48 เดือนดอกเบี้ย 12% เนี่ยจะผ่อนเดือนละประมาณ 3,000 บาท นะครับในช่วงปีแรกภาระจ่ายจะลดลงจาก ราวๆ 49,700 เหลือ 37,000 นะครับแถมดอกเบี้ยก็ยังต่ำกว่า 2,500 2. ความชัดเจนว่าต้องจ่ายหนี้กี่งวดหนี้จึงจะหมดคือข้อดีของการเปลี่ยนมาเป็นเงินกู้ ซึ่งจะช่วยปลดหนี้ได้ในงวดที่ 40 แต่ถ้าจ่าย 5% ไปเรื่อยๆอาจจะนานถึง 48 งวดและแถมใช้บัตรเดิมรูดเพิ่มอีกวนเวียนกันอยู่แบบนี้จะเป็นวงจรชีวิตแห่งหนี้ไม่มีที่สิ้นสุด สรุปให้ฟังนะมันเป็นข้อดีข้อเสียยังไงคือ 1 ดอกเบี้ยถูกกว่าแน่นอนนะครับ นะแปลงจาก เงินบัตรเครดิตเป็นเงินกู้ 48 งวดดอกเบี้ย 12% ถูกกว่าแน่นอนถ้าคุณผ่อนตามสูตรนี้คุณจะรู้ได้แน่ๆว่าคุณจะหมดหนี้ภายใน 40 งวดถึง 48 งวดอะนะถ้าเกิดคุณผ่อนตามตารางที่เขาให้มาเนี่ยคือคุณหมดหนี้แน่ๆแหละ นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยจ่ายแบบขั้นต่ำแล้วคุณไม่รูดมาใช้เลยนะ ถ้าจ่ายแบบขั้นต่ำที่ 5% แล้วไม่รูดมาใช้เลยเนี่ย84 งวดถึงจะหมดก็คือ 7 ปี นะแบบไม่ใช้เลยนะไม่ออกมาใช้เลยนะ7 ปีถึงจะหมดนะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณใจแข็งพอก็ไม่เป็นไรแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะจ่ายต้องจ่ายทั้งหมด84 งวดไปเรื่อยๆจ่ายเข้าไปจ่ายเข้าไปโดยไม่เอามาใช้เป็นไปไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ย สักพักหนึ่งก็ต้องงัดออกมารูดเหมือนเดิมเพราะว่ามันอดใจไม่ได้เพราะบัตรเครดิตมันใช้ได้อยู่นะครับนี่เขาก็กลัวว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่4เนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่นะครับเป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับแบงก์ชาติก็บอกว่าก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะเพราะคำว่า NPL หรือหนี้เสียคงไม่มีใครอยากจะเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหนี้รายย่อยซึ่งแทบไม่เคยเห็นว่าล้มบนฟูกเลยนะไม่เหมือนลูกหนี้รายใหญ่ ซึ่งในมุมของผู้ให้บริการเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะฟ้องร้องดำเนินคดียึดทรัพย์ เพราะนอกจากทรัพย์สินที่ยึดจะมาสร้างภาระเพิ่มแล้วยังมีผลกระทบในเชิงสังคมที่ยากจะประเมินความเสียหายเป็นตัวเงินได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงยุคโควิดเนี่ยทุกฝ่ายพึงใช้ความถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันเป็นที่ตั้ง ปัจจุบันนะผู้ที่เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนได้ร่วมกันจัดตั้งคลินิกแก้หนี้ นะอันนี้ผมข้ามไปแล้วกันเพราะว่า คลินิกแก้หนี้เนี่ย เงื่อนไขหลักๆก็คือนะครับ รวมหนี้นะ รวมหนี้กันตั้งแต่1รายขึ้นไปไม่เกิน กี่รายก็ได้แต่ว่ามวลหนี้ทั้งหมดที่ต้องเข้าเนี่ยคือไม่เกิน2ล้านบาท นะครับไม่เกิน2ล้านบาทและดอกเบี้ยคิดกันอยู่ที่ 4-7% นะจะผ่อนกันอยู่ที่ประมาณแสนละ 1,200 นะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า ลูกหนี้เนี่ยนะครับจะไม่สามารถ กู้เพิ่มหรือกู้อะไรได้เลยนะมันจะบันทึกในเครดิตบูโรเลยนะยกเว้นแต่ว่าคุณจะจ่ายหนี้ไปแล้วเกินครึ่งหนึ่งของเงินต้น นะ อันนี้ถ้าคุณจ่ายหนี้ไปแล้วเกินครึ่งหนึ่งของเงินต้นคุณสามารถไปกู้อะไรก็ได้อีก นะแต่ว่าผมว่านะครับก็ อย่าไปกู้เลยนะผมอ่านให้ฟังนะครับบอกว่าทั้งนี้นะครับโครงการของคลินิกแก้หนี้เนี่ยคือลูกหนี้จะต้องชำระหนี้ในส่วนของเงินต้นคงเหลือทั้งหมด นะและหากทำตามแผนได้ จะยกดอกเบี้ยคงค้างเดิมให้ทั้งหมด นะครับก็คือสมมุติว่าคุณมีหนี้บัตรเครดิต3ใบใบละ 50,000 เป็นเงิน 150,000 และแต่ละใบคุณมีหนี้ค้างอยู่ใบละ 20,000 เป็นเงิน 60,000 นะถ้าคุณแปลงหนี้เป็นเงินกู้นะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ได้คุณจ่ายแต่ต้น 150,000 ให้จบก่อนไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะยกให้ทั้งจำนวนเลยนะถ้าคุณจ่ายตรงตามเงื่อนไข นะครับ เขาว่ามองผิวเผินอาจทำให้เข้าใจผิดว่างั้นเรามาเป็นหนี้เสียดีกว่าจะได้รับสิทธิพิเศษเข้าโครงการได้นะจะได้รับการลดดอกเบี้ยนะเขาบอกว่าแต่ในชีวิตจริงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะการเป็นหนี้เสียจะมีประวัติที่ไม่ค่อยสวยงามปรากฏอยู่ในเครดิตบูโร ซึ่งตรงนี้เองทำให้ลูกหนี้ ที่เป็นหนี้เสียเนี่ยพยายามจ่ายหนี้นะจากรายได้ที่มีอยู่น้อยนิดหรือแทบจะไม่มีเลยโดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้หลุดวงโคจรประวัติเสียในฐานข้อมูลเครดิตบูโรเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนใครใครเขาบ้างนะครับ เจตนารมณ์ของแบงก์ชาติเนี่ยสนับสนุนให้ผู้ใช้ โทษทีนะฮะเจตนารมณ์ของแบงก์ชาติสนับสนุนให้ผู้ให้บริการทางการเงิน เสนอแผนปรับโครงสร้างหนี้ในลักษณะเดียวกันกับคลินิกแก้หนี้ เพราะมองไปข้างหน้าผลกระทบโควิดอาจทำให้ลูกหนี้บัตรจำนวนไม่น้อยหมดกำลังลงและอาจเป็นหนี้เสียการที่เจ้าหนี้และลูกหนี้ได้เจรจาปรับโครงสร้างหนี้ร่วมกันจะเป็นวาระทางเศรษฐกิจที่สำคัญมากโดยเฉพาะหนี้บัตรซึ่งเป็นหนี้ที่มีจำนวนมากที่สุดในบรรดาหนี้รายย่อยทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยนะครับโครงการ หรือแนวทางของคลินิกแก้หนี้จึงมีความสำคัญ และจะยิ่งทวีความสำคัญขึ้นในยุคโควิดนะฮะ ในฐานะทางรอดที่จะช่วย จำกัด ปัญหาหนี้บัตรไม่ให้ลุกลามจนกลายเป็นวิกฤตหนี้รายย่อย ที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม ดังที่หลายภาคส่วนได้แสดงความกังวลไว้นะครับ บอกว่านะฮะนอกจากลูกหนี้บัตรเครดิตที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือดังที่กล่าว ลูกหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลที่จ่ายปกติและที่เป็น npl ก็มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือในลักษณะเดียวกัน นะคือทั้งบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลนะครับ จะแตกต่างกันก็ตรงอัตราดอกเบี้ยนะ ที่ลดเพดานลงจาก 28% หรือ 25% นะสินเชื่อบุคคลดอกเบี้ยค่อนข้างแพงนะ เพราะกรณีหนี้ปกติที่ต้องการเปลี่ยนประเภทหนี้เป็นเทอมโลนหรืออัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 22% ลองศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเวียนของแบงก์ชาติโอเคเอาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> จบกันอย่างนี้เลยเหรอ นะครับ ผมบทสรุปก็คือระยะที่1เนี่ยแบงก์ชาติออกมาตรการคือ จ่ายขั้นต่ำอย่างเดียวนะพอระยะที่2ก็มีอะไรบ้างคือ1นะครับ แปลงหนี้ บัตรเครดิตเป็นเงินกู้ผ่อน48งวดดอกเบี้ย 12% นะก็มีแค่นั้นแหละที่แบงก์ชาติออกมาช่วยนะครับอันนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรนะอันนี้ก็ปกติดูปกตินะก็เพียงแต่ว่าเขาปลดล็อกให้ว่าใครแปลงหนี้บัตรเครดิตเป็นเงินกู้ไม่ต้องติดประวัติเครดิตบูโรนะพูดซะยืดยาวก็มีแค่นี้แหละหลักการแบงก์ชาตินะครับ ก็ลองดูนะฮะใครสนใจนะฮะจะเข้าโครงการของแบงก์ชาติลองติดต่อธนาคารผู้ออกบัตรของคุณได้เลยนะครับบอกว่าจะแปลงเงินกู้บัตรเครดิตเป็นเงินกู้ซะเลยนะไม่ไหวแล้วดอกเบี้ยต้อง 12% ผ่อน4ปีนะ ก็ติดต่อธนาคารเจ้าหนี้ของเราได้นะครับเจ้าหนี้บัตรเครดิตของเราทั้งหลายนะครับ โอเคก็ เอากันจะยืดยาวนะครับวันนี้ผมไปละก่อนจบนะครับประชาสัมพันธ์ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์บริษัทตัวเองนิดนึงนะครับ บริษัทผมนะครับ Antonio Attorney นะครับดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะครับ เป็นบริษัทที่นะฮะเชี่ยวชาญนะบอกเลยว่าเชี่ยวชาญนะในการเป็นที่ปรึกษาหนี้ให้กับ ผู้ประกอบการ ธุรกิจ SME ทั้งหลายนะ10 ล้าน 20 ล้านขึ้นไปนะโทรมาคุยกับผมไม่ใช่โทรดิไลน์มาคุยกับผมได้นะครับ บริษัทรับเป็นที่ปรึกษาให้นะครับค่าที่ปรึกษาคิดยังไงคิดเป็นรายเดือนนะครับเซ็นสัญญากัน ครั้งแรกคือ6เดือนนะครับหลังจากนั้นผลงานดีจะต่อก็ว่ากันไปคิดเป็นรายเดือนนะครับรายเดือนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ติดต่อมาดูแล้วกันมันเป็นเคส by เคสมันตอบไม่ได้นะครับต้องดูรายละเอียดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันสวัสดีครับ